พี่น้องเอ้ยเจอปัญหาอีกแล้ว รอบนี้ รุ่นเล็กก็เก่า รอบก่อนนี่คือ ยังไงกว่านี้อันนี้เพิ่งลืมตาได้จักมือนี่ได้3 มือ เพิ่งลืมตาได้3 มือ เด็กน้อย หมู่เด็กๆเพิ่งลืมตาได้แค่3 วัน โอ้ย8 ตัวครับพี่น้อง เฮ้ยเพิ่งลืมตาได้แค่3 มือ3 มือ8 ตัว แต่แม่ตีเรียบร้อยครับ บ่ฮู้ว่าเกิดปัญหาขึ้นจากอีหยังบ่ฮู้จักเลย มื้อเช้ายังดีๆอยู่ มื้อเช้าก็ป้อนนมกันดีๆอยู่ โอ้ย ก็เลยไปจัดนมจืดมาให้ ถ้ากินในแกะถ้ากินในถ้วยก็โอเคถ้าบ่กินในถ้วยก็สงสัยสิได้ป้อนกัน คือ โอ้ย เป็นจังเป็นจังซั่น หนูเล็กหนูเล็ก นี่หนักกว่ารุ่นก่อนอีกรุ่นก่อนยังว่า กินอาหารเป็นแล้ว ไงแล้ว ไผหูบอกนี่เด้อพี่น้องเด้อ ใครรู้มั่งครับปัญหานี้เกิดขึ้นจากอะไร บอกผมด้วย ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาขึ้นจากอะไรนะครับ มานี่ก็ค่ำซะแล้วแหละ เมื่อเช้าก็ยังกินดีๆอยู่นะครับพี่น้อง อันนี้ลูก8 ตัวนะครับ ลูก8 ตัว อันนี้ลูก5 ตัวแม่ยังแข็งแรงอยู่ยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่ ลูก5 ตัวนะครับนี่ ตรงนี้ ในซอกนี้ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับนี่ เด็ก5 ตัว นี่ลูกน้อย นี่ลูก8ลูกเสมอกันนะครับตัวเท่ากันหมดเลยไม่มีตัวเล็กตัวใหญ่ หรือว่าแม่ให้นมไม่ทันหรือยังไง ถึงได้ตายนะครับ ก็ไม่ผอมนะครับ ตัวเต็มอยู่ ไม่ได้ผอมเลย เต็มอยู่เนื้อแน่นเต็มอยู่ แต่ก็ตายไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรเซ็งเลย เฮ้ย โดนจนได้นะครับวันนี้วันพระซะด้วย เอาเข้าไปป่ากันไปครับ จัดไปใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ ผม ถือว่า เจอของใหม่ๆแบบนี้นี่ อันนี้รุ่นเล็กๆอย่างนี้เพิ่งเจอครั้งแรกครับ ครั้งก่อนนี่รุ่นตัวใหญ่กินอาหารเองไปแล้ว ก็ยังใช่ยังชั่วนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆอยู่ รุ่นก่อนแต่รุ่นนี้นี่ เพิ่งลืมตาได้แค่3 วันเอง แม่ จะเอ๋ซะแล้วแม่ตายซะแล้วนะครับ ใครรู้บอกผมด้วยนะครับ ผมไม่รู้จริงๆ